อ่าทีนี้เราจะมาทบทวนต่อจากคาบที่แล้วคาบที่แล้วเราทบทวนได้ประมาณ อ่าหกเจ็ดข้อคาบนี้เราก็ทบทวนประมาณสิบกว่าข้อเนาะ อ่ามาดูข้อแรก เขาบอกว่า เรียงลำดับการทำไข่ดาว เรียงลำดับการทำไข่ดาวอ่ะเขาเขาก็จะให้ มาว่าหนึ่งคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไรสี่คืออะไรห้าคืออะไรทีนี้เราจะมาเรียงให้มันถูกต้องอ่าดังนั้นอ่านักเรียนเห็นครูตอบยัง
หนูก็ตอบ
เห็นแล้วอ่าทีนี้เรามาดูทำไมเราถึงตอบห้าเป็นข้อแรกอ่าห้าข้อแรกคือใส่อะไร
น้ำมันน้ำมัน
อ่าใส่น้ำมันลงในกระทะอ่าทีนี้ต่อไปลำดับที่สี่อันดับที่สี่คืออะไร
ตั้งกระทะ
อ่าตั้งกระทะให้ร้อนต่อไปครูตอบลำดับสามลำดับสามเขาว่ายังไง
นำไข่ลงไปทอดในกระทะ
อ่านำไข่ลงไปทอดในกระทะอ่าอันดับหนึ่งครูตอบว่าอะไร
รอจนไข่แดงและไข่ขาวสุก
อ่ารอจนไข่แดงและไข่ขาวสุกอันดับสุดท้ายคืออันดับที่
สอง
สองเขาบอกว่าอะไร
นำไข่ขึ้นจากกระทะ
อ่านำไข่ขึ้นจากกระทะข้อนี้ใครตอบถูกบ้าง มีไหม
หนู
อ่ามีคนตอบถูกอยู่อ่าทีนี้มาดูข้อนี้เขาบอกว่า หากนักเรียนต้องการทราบความกว้างของถนนควรใช้เครื่องมือใดวัด
ตลับ
ในการวัด
ตลับเมตร
อ่าตลับเมตรใช่ไหมครับอ่า ข้อต่อไปเขาบอกว่า ขั้นตอนแรกของการแก้ปัญหาคืออะไรขั้นตอนแรก อ่าขั้นตอนการแก้ปัญหาครูได้สอนไปแล้วขั้นตอนแรกคืออะไรครับ
วางแผนผัง
ขั้นตอนแรกคืออะไร
ระบุระบุปัญหา
อ่าระบุปัญหาอ่าทีนี้กระดานฝั่งนี้ครูมีกี่ข้อหนึ่งสองสามข้อต่อไปครูจะย้ายไปกระดานฝั่งนู้นนะครับพอมากระดานฝั่งนี้เรามาดูข้อแรก ข้อแรกเขาบอกว่าการนำความรู้ที่มีอยู่ หรือหาความรู้เพิ่มเติมมาแก้ปัญหาและเขาถามต่ออีกว่าจากข้อความหมายถึงขั้นตอนใดในการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนใดครับ เป็นขั้นตอนใด
ที่หนึ่ง
รวบรวมข้อมูลอ่ามีเพื่อนตอบมาอ่าทีนี้มาดูข้อที่สองใครอ่ะข้อนี้มีใครตอบถูกไหม อ่ามีเพื่อนตอบถูกอยู่นะ
หนูตอบตาม
ต่อไป มาดู ข้อที่สองเขาบอกว่าความหมายของการทดสอบและประเมินผลเป็นอย่างไรคืออะไรอ่าทีนี้นักเรียนจะตอบว่าอย่างไรครับ
ตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ครับ แก้ปัญหา
อ่าตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าสามารถแก้ปัญหาที่ต้องการได้หรือไม่ใช่ไหมครับข้อนี้ใครตอบถูก อ่า มีคนตอบถูก ต่อไปข้อที่สามเขาบอกว่าถ้าต้องเดินทางไปถึงโรงเรียนก่อนเจ็ดโมงสามสิบให้นักเรียนแก้ปัญหาอย่างไรตอบ
ตื่นนอน
อ่าตื่นนอนก่อนหกโมงครึ่งเพราะเราต้องทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำกินข้าวแต่งตัว ทาครีมทาแป้งใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าอะไรก็แล้วแต่ให้อาหารสัตว์เลี้ยงที่บ้านอ่าว่ากันไป ต่อไปข้ออื่นเออข้อต่อไป ความหมายของเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นอย่างไรมีใครตอบได้
การนำคอมพิวเตอร์มาเชื่อมโยงมากกว่าหนึ่งเครื่อง
อ่าการนำคอมพิวเตอร์มาเชื่อมโยงกันมากกว่าหนึ่งเครื่องข้อนี้ใครตอบถูกบ้าง อ่ามีเพื่อนตอบถูกต่อไปข้อต่อไปเขาบอกว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ปลอดภัยควรปฏิบัติอย่างไรครับไหน
ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวของตนเอง
อ่าไม่บอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเองไหนใครเล่น Facebook อ่าเรากล้าบอกรหัส Facebook ให้เพื่อนทราบไหม
กล้า
ไม่อ่า
หนูกล้าได้หนูกล้าได้
อ่าเห็นไหมเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ตเหมือนกันทีนี้มาดูฝั่งนี้นักเรียนคุ้นรูปนี้ไหมครับ
โอ้ย
อ่าเป็นรูปเกี่ยวกับอะไร
Google Home
อ่า Google Chrome สามารถทำอะไรได้บ้าง Google Chrome
ค้นหาเว็บ หาเจอหาเจม
อ่า search หาเกมได้ search หาข้อมูล search หาอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยอ่า
ยูทูบ
YouTube ก็ได้อ่าทีนี้ต่อคือ Google Chrome ใช่ไหม
มันอยู่มันอยู่ในคอมกู
อ่าอยู่ในคอมก็มีในโทรศัพท์มีไหม
มี
มีอ่าทีนี้ข้อสุดท้ายเขาถามว่าอะไร ข้อใดไม่ควรปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตตอบ นำข้อมูลของผู้อื่นมาเผยแพร่ใช่ไหม เป็นการที่ผิด ไม่ถูกต้องอาจติดคุกได้ ผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ด้วย นะครับอ่าสำหรับวันนี้ครูมีเพียงเท่านี้ใครที่จดตามบนกระดานเสร็จแล้วหรือใครตอบครบทุกข้อแล้วคิดว่าถูกต้องครบทุกข้อแล้วสามารถส่งที่โต๊ะครูได้เลยนะครับโอเคไหม อ่าโอเค